เย้ เธอออกไปเถอะ เอาไงดีลูกพี่ ยืนโง่อะไรอยู่ จัดการซะสิ ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกแกหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่มดฉือเย่เรียกคนที่เดินผ่านทางมาว่าลูกพี่ลูกน้อง เธอคิดว่าพวกเราโง่หรือไง เย้ลูกพี่ลูกน้องทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ ฉันรู้นะว่าคุณ กำลังจะกลับไปขอความช่วยเหลือแต่คุณทำแบบนี้กับฉันมันโหดร้ายเหลือเกิน ฮะ ขอความช่วยเหลือเหรอ จริงหรือหลอกกันเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือว่าเรื่องหลอกแต่ว่าตอนนี้ ตั้งแต่เด็กคนนี้พบฉัน ฉันก็จะไม่ปล่อยเขาไป นี่ไอ้หนูหยุดนะ เฮ้ยพวกตัวประกอบเนาะ ฉันไม่รู้จักเธอหรอกนะไปให้พ้นซะ ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกแกจะไม่รู้จักกันแต่ฉันก็จะปล่อยแกไปไม่ได้ ฉันขอให้แกโชคดีชาติหน้านะ ฮะ อะไรกันเจ้าเด็กผอมบางนั่น ร่วมมือกันโจมตีมันด้วยไฟนั่นซะ ไอ้หนูเป็นเกียรติของแกแล้วล่ะที่ได้ตายด้วยเวทมนต์ของพวกเรา จริงๆน่ะเหรอ อะไรกัน อ๋อ เวทมนต์ไฟ แม้แต่เวทมนต์โบราณก็เริ่มกลับมาแล้วสินะ แกเป็นใครกัน แกเป็นคนแรกเลยนะ ที่รอดพ้นจากเวทมนต์ไฟของพวกเรา แล้วพวกแกเป็นใครกัน ทำไมพวกแก ถึงฝึกคาถาระดับต่ำแบบนั้นด้วย น้อยไอ้เหล็กเวน แกมาขัดขวางพวกเราแล้วยังดูถูกพวกเราอีกนะ ตอนนี้ชีวิตของแก มีแต่ทางตันเท่านั้น พวกแกมาจากไหน มาบอกว่าชีวิตของฉันมีแค่ความตายทางเดียวเท่านั้นเนาะปัญหาของฉันพวกแก จะสามารถจัดการได้ไหม ไอเด็กเว้นไปตายซะฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าพวกเราจะไม่สามารถทำร้ายแกได้นะ พวกตัวประกอบพวกนี้ทำไมบทของมันเยอะจังนะ เฮ้ยกระจอกชิบหาย
เฮ้ <laughs> พี่ชาย
เธอเนี่ยเจ๋งมากเกินไปเลยนะแค่ผมมาเพียงแค่ไม่กี่ตอน ก็ทำให้ฉันลำบากมากขนาดนี้ ฉันฆ่าคนพวกนี้ไปหมดแล้วล่ะ
เออคือว่า เมื่อฉันเห็นคุณ ฉันก็รู้สึกได้ถึงความสนิทสนมจึงอดไม่ได้ที่จะเรียกคุณว่าลูกพี่ลูกน้อง แต่ฉันไม่คาดหวังเลยว่าสิ่งที่ลูกพี่ลูกน้องทำนี้จะเจ๋งขนาดนี้ เออ
ฉันจะลงโทษเธอยังไงดีนะ เอาเป็นว่า เธอจะตอบแทนฉันยังไง
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคุณดูเหมือนฉันจริงๆลูกพี่ลูกน้อง ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการค่าตอบแทนอะไร
หญ้าวิญญาณหรือไม่ก็แกนกลางภายในของสัตว์อสูรประมาณนั้นน่ะ
ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรพวกนั้นหรอกนะ ฉันหมดเงินแล้ว ถ้าคุณจะได้เงินหรือว่าอะไรพวกนั้นคุณก็รอฉันก่อนนะแต่บอกก่อนเลยนะว่าจะตายก่อนล่ะ นี่คุณจะไปไหน
เธอตามฉันมาทำไม
ฉันเป็นคนที่น่าเชื่อถือคนหนึ่งเลยนะฉันต้องการสร้างหญ้าวิญญาณแล้วก็แกนกลางภายในของสัตว์อสูร
โอ้แล้วเธอจะทำอย่างไร
ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ช่วยเลี้ยงข้าวฉันก่อนได้ไหม ว้าวถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจแล้วนะ ไม่เลวไม่เลวเลยทีเดียว คุณไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ
นายน้อยเจียงคนที่คุณกำลังมองหาอยู่ในนั้นแล้ว นั่นสินะนั่นแหละ คนนั้นแหละที่ชื่อชวนย่วนหมิง มันเป็นคนที่ขโมยเห็ดลิ้นจี่ไฟ ซึ่งทำให้ฉันต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยทุกวัน ไปเถอะ ฉันอยากลงโทษเด็กคนนั้นมันต้องเจ็บปวดกว่าในน้อยคนนี้หลายร้อยเท่า ไม่ต้องกังวลนายน้อยเจียงเราเป็นมืออาชีพในการทำเรื่องแบบนี้
ต่อจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกันนะ ฉันจะมาหาคุณอีกครั้ง
ลมหายใจของสาวน้อยคนนี้ ช่างเหมือนเพื่อนเก่าของฉันเหลือเกิน ออกมาเถอะตรงนี้ไม่มีใครอยู่ไม่มีกล้องเลย มันสะดวกสำหรับพวกแก แล้วมันก็ สะดวกสำหรับฉันด้วยเหมือนกัน เจ้าเด็กน้อย แกมั่นใจมาจากไหนกันนะ ใครส่งพวกตัวประกอบแบบแกมา ถ้าแกมีชีวิตรอดไปได้ แกค่อยมาถามคำถามนี้กับฉันอีกครั้งนะ ไปตายซะไอ้เด็กเวร โอ้ย โอ้ยอ๋อขาของฉันหักไปหมดแล้ว แก แกเป็นนักสู้เหรอ ตอนนี้ฉันว่าพวกแก ควรพูดได้แล้วนะ ว่าไหม อย่าไล่ใจไปไอ้หนู เราคือมืออาชีพนะ วันนี้แกจะไม่ได้ออกจากที่นี่ไป เป็นเป็นแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ